ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่รัฐสภา เรียกงานพ่อเรา รัฐสภา ของแท้ เราจะไปเกียรติกาย
2,000 years later.
ถึงแล้ว นี่เขามันมีหลายใจน่าจะอยู่อีกที่ เขาจะมาดูข้าวกินเหรอ
ก็น้องพิมไปไหนล่ะ
เอา
เดินเข้ามานี่เลย
เอาก็
มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน
2,000 years later.
น้ำตกเราไปซื้อของมา แล้วก็มาดูน้ำตกวู้ตก ว้าว กลับบ้านดีกว่านะ
อยู่นี่ไง
นี้เรากับพ่อก็มาอยู่ที่สถานีสนามชัยใช่
สถานีต่อไป
ทุกคน ก็ชอบ นี่ อ๋อ อันนี้เป็นฐานรากใช้รองรับน้ำหนักผนัง นี่ของคลองร่างนะทุกคน ใครอยากเห็นก็มาดูได้นี่เป็นอิฐอย่างนี้เลย มิสแกรนด์ชุมพร 2017 ดูดิ มีหลายแบบธงของประเทศไทยนะคน อันนี้ก็คือธงไตรรงค์ก็ธงนี้เขาใช้ตอนสมัยรัชกาลที่ 6 ทุกคนไม่แน่ใจ ใครรู้บ้างว่าใช้ตอนรัชกาลที่เสื้อดัดแปลงจากชาวอังกฤษสมัยวิกตอเรียนะสมัยวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง เป็นอย่างนี้เลย ใครอยากรู้เต็มๆเนี่ยก็มาเที่ยวได้นะทุกคนหม้อแม่นาค แต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะเป็นจำลอง อุ้ยหม้อแม่นาค ก็จะมียันอย่างนี้เลยอะ ขอมดำดิน พระร่วงนะทุกคน ใครเคยฟังบ้างตำนานพระร่วง เป็นเพลงชาติฉบับแรกเป็นฉบับชั่วคราวนะทุกคนก็อันนี้ก็คือเป็นโน้ต ใครเคยดูบ้างสี่แผ่นดิน แม่พลอย นี่อากาศบัตร ไปวัดโพดีกว่า วัดโพ ลงไป150 เมตร
ไปไหว้พระแก้ว
พี่ฟังก่อน
รอให้แม่มาด้วย เดี๋ยวจะพาแม่ไปมิวเซียมสยามอีกรอบ คือเขาไม่เชื่อหรอกว่าหนูอายุ 13อะพ่อ เขาคิดหนู100ทำไม
เออ
หรือเขาโทษผิดหรือเปล่าพ่อไม่ทักเขาอะ
ไม่ผิดแล้วลูกใบเสร็จของ
อ้าวหนูต้องโชว์บัตรนักเรียนให้เขาดูเหรอ
เออ
มาเที่ยววัดอะไรอะ ข้าวตอนนั้นอะตรงนี้
นี่วัดพระแก้วก็อยู่นี่อ่ะลูก
ใช่ ตรงนี้เลย
ลองเดินไปดูดีไหม
โอ้ยพ่อแต่เขาปิดแล้วนะเหรอ
ว่าเพราะว่าน่าจะ
ตอนนั้นที่เรามากินข้าว
แต่นี้แหละ
ฟ้าเชียงเธอ ข้าวฟ้าเชียงเธอ ไปดูด้วยนะคะ ยังไม่ได้ร้านกินข้าวเลย ข้าวนี้ โด